สวัสดีครับฟูจิครับจำตอนนี้ได้ไหมครับเป็นหนังสือที่คนเขียนบอกว่าตัวเองเป็นหมอที่ถูกเกลียดมากที่สุดในโลกเขาเขียนเปิดโปงความลับของวงการแพทย์และเปิดโปงความลับของวงการเภสัชเรื่องยาต่างๆทำไมยาถึงขายดีเราควรจะเลือกยาแบบไหนที่ปลอดภัยเราควรจะเลือกยาแบบไหนที่กินแล้วดีต่อสุขภาพซึ่งครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องยาแก้หวัดยาแก้หวัดนี้ไม่ได้เป็นยาที่ฆ่าเชื้อไวรัสแต่เป็นยาที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราบรรเทาทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายแต่จริงๆแล้วไอยาตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวปราบไวรัสก็ทำให้เรากินแล้วมีผลข้างเคียงที่อันตรายมากกว่าที่คิดมันคืออะไรเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูได้ครับและอีกตอนนึงเราพูดถึงเรื่องยานอนหลับด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนคนที่กินยานอนหลับลองย้อนกลับไปดูครับและครั้งนี้เป็นครั้งที่3เราจะพูดถึงเรื่องยาความดันครับ คนไทยเป็นความดันสูงเยอะมากครับเราแก้ความดันสูงไม่ได้ก็เลยกินยาซะเลยแต่เพื่อนๆเคยรู้ไหมว่ายาความดันนี้มันอันตรายถึงชีวิตขนาดไหนเมื่อมีความดันสูงต่อเนื่องนานๆนะครับคุณหมอก็เป็นห่วงพวกเราก็คือจัดยาให้แต่รู้ไหมว่ายาพวกนี้นะฮะมันก็คือผลพลอยได้คือมีรายได้แต่ที่มากกว่านั้นก็คือนะครับมันจะมีอาการปวดหัวใจสั่นและที่มากกว่านั้นคือเลือดไปเลี้ยงในสมองไม่ได้ก็เกิดการมึนแล้วก็เดินแล้วก็หกล้มและเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอบ่อยๆบ่อยๆเพื่อนๆคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับคำตอบคือเมื่อเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆก็เกิดการเป็นอัลไซเมอร์ครับ เพราะเลือดมีหน้าที่อะไรครับลำเลียงสารอาหารลำเลียงออกซิเจนไปทั่วร่างกายเมื่อไปเลี้ยงในทั่วร่างกายไม่พอไปเลี้ยงในสมองไม่พอเกิดอะไรขึ้นครับสมองจะทำงานได้ปกติไหมครับสมองจะได้สารอาหารครบหรือเปล่าครับเมื่อไม่ครบก็ทำให้เราเกิดเป็นโรคอัลไซเมอร์เป็นโรคต่างๆมากมายในอนาคตครับรู้ไหมครับว่าความดันสูงทำไมถึงต้องกินยาความดันสูงถ้าปล่อยไว้นานๆเรื้อรังนานๆจะเป็นโรคไตได้และความดันสูงทำให้เลือดวิ่งเร็ววิ่งเร็วไหลเร็วไหลเร็วเมื่อมีการไหลเร็ววิ่งเร็วนะก็เท่ากับว่าเส้นเลือดก็จะชำรุดครับเมื่อชำรุดก็มีการแตกหักเมื่อมีการชำรุดก็ทำให้เป็นโรคสมองเป็นโรคหัวใจเป็นโรคเส้นเลือดที่ร้ายแรงต่างๆครับบางทีอาจจะเสียชีวิตกระทันหันดังนั้นคุณหมอจึงแนะนำให้เรากินยาความดันครับแต่ถ้ากินยาความดันนานๆก็จะเกิดผลข้างเคียงถ้าเป็นไม่ได้คุณหมออุจิมิซาโตรุบอกว่าอย่ากินยาครับกินได้แป๊บเดียวแต่อย่ากินต่อเนื่องครับ เพราะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคือการไม่กินยาแล้วลดความดันด้วยตัวเองวิธีการลดความดันเพื่อนๆเคยตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่หลายคนไม่เคยเรียนรู้อย่างเต็มที่ไม่เคยเรียนรู้อย่างจริงจังเกี่ยวกับเรื่องการลดความดันโดยไม่ต้องกินยาสรุปครับความดันสูงนานๆไม่กินยาก็มีปัญหาเป็นโรคหัวใจอุดตันเป็นโรคสมองอุดตันเป็นโรคเส้นเลือดแต่ถ้ากินยายาก็ทำร้ายเราอีกต่างหากทำให้เราเป็นโรคอัลไซเมอร์อีกเพราะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอจึงทำให้เรามีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์ได้วิธีที่ดีสุดคือการลดความดันแบบธรรมชาติเพื่อนๆเคยรู้วิธีการลดความดันแบบธรรมชาติบ้างหรือเปล่าครับเพราะอะไรครับเพราะคนส่วนใหญ่พอเป็นความดันแล้วจะกลับมายากครับถ้าเรารู้วิธีการลดความดันแบบธรรมชาติเราไม่ต้องเสียยาไม่ทำให้ร่างกายเราพังด้วยนะครับวิธีการลดความดันแบบธรรมชาติถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับให้ add มานะ
ล่างจะมีลิงก์ให้เพื่อนกดลิงก์เข้าไป 2 กดเพิ่มเพื่อน 3 กดแชทเมื่อกดแชทแล้วนะฮะก็จะมีข้อความให้เพื่อนเติมเข้าไปว่า
ขอวิธีการลดความดันแบบธรรมชาติเป็นวิดีโอฟรีๆผมจะส่งให้ครับแต่ถ้าเพื่อนๆเขียนข้อความข้างล่างเฉยๆไม่ใช่นะครับแต่ข้างล่างมันจะมีข้อความให้เพื่อนๆกดลิงก์เข้าไปเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นผมจะส่งวิดีโอฟรีๆให้
ทำไมถึงต้องทำแบบนี้คำตอบคือว่าในเพจของผมรวมทั้งหมดแล้วมีคนติดตามประมาณ 3 ล้านคน แต่เวลาผมโพสต์ทีไร AI จะแจ้งเตือนให้เพื่อนๆแค่ 1%เท่านั้น เพื่อที่จะไม่ให้พลาดมาเป็น member มาเป็นเพื่อนของผม อย่างเงี้ยแล้วผมจะส่งให้มันจะส่งถึงเพื่อนๆโดยตรง อย่างนี้มันจะมีการแจ้งได้ชัดเจนกว่าสำหรับคนที่สนใจจริงๆมาเป็น member ของผมนะครับย้ำนะครับฟรีครับแต่ต้องทำตามกติกาแค่ 3 ข้อฝากแชร์ให้กับคนรักของคุณด้วยครับแล้วเจอกันในวิดีโอ